สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาอีกที่เรื่องหนึ่งค่ะมาดูปัญหาของพรรคนี้
ครับ มาอีกเรื่องหนึ่งฮะ ครับ
ตะกี้หัวหน้ารักษาการหัวหน้าพรรคพูดไปแล้ว แต่อันนี้เป็นปัญหาภายในพรรคแล้วค่ะ
ครับ
มาดูเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ คุณสาธิตปิตุเตชะนะคะ ก็บอกว่าปัดจ้องแย่งเรื่องของหมอบัญญัติในการลงเลือกตั้งซ่อมสสที่ระยองค่ะ
ครับ
ระบุว่าเขาเป็นผู้เสนอชื่อเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคนะ พรุ่งนี้เอง แล้วก็บอกว่าลั่นเลยนะคะ ว่าศึกนี้สำคัญพิสูจน์อะไรได้บางอย่างค่ะ แล้วก็ย้ำจุดยืนส่วนตัวด้วยนะคะ ของพรรคประชาธิปัตย์ต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนค่ะ
ครับนายสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็บอกว่าเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าพ่อในด้านนั้นอยู่แล้วระยองนะฮะก็บอ่กว่าในฐานะนะครับที่พูดถึงเรื่องของการให้สัมภาษณ์ถึงการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขต3ระยองนะครับว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่16สิงหาคมนี้ครับเพื่อพิจารณาและก็ตัดสินใจนะครับว่าจะส่งใครเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมครับแต่ตนนะฮะในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคกลางครับและจะเป็นผู้เสนอในที่ประชุมคณะกรรมการสรรหาของพรรคโดยเสนอชื่อนะครับนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์นะฮะให้เป็นตัวแทนพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสไปแล้วครับดังนั้นต้องรอให้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคว่าจะตัดสินใจอย่างไรครับคุณสาธิตยังกล่าวต่อนะครับว่าการส่งผู้สมัครสสแต่ละพรรคการเมืองมีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่พอสมควรครับได้แก่การหยั่งเสียงในสาขาพรรคหรือตัวแทนของตัวแทนจังหวัดจากนั้นนะครับตัวแทนจังหวัดจะทำสรุปความเห็นส่งมาที่คณะกรรมการสรรหาของพรรคให้พิจารณาเพื่อส่งไปยังคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งตนจะเสนอชื่อนายแพทย์บัญญัติต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคครับส่วนกรณีที่มีการเสนอข่าวกันไปว่าตนแย่งลงสมัครสสนั้นไม่แน่ใจว่าข่าวที่ออกมาเกิดจากสื่อไปวิเคราะห์เองหรือไม่ในสถานการณ์เช่นนี้ครับก็มีคนมาพูดเช่นกันว่าตนอยากให้ตนไปลงสมัครสำหรับตนเองนะครับสอบถามจากผู้สมัครเดิมเสียก่อนที่ผ่านมาได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ใช
ไม่ควรมีคำว่าไปแย่งลงครับเพราะหากตนจะลงสมัครสสเองสามารถเสนอชื่อตัวเองได้อยู่แล้วไม่ต้องเสนอชื่อนายแพทย์บัญญัตินะครับ
ค่ะ เมื่อถามว่าเหตุใดพรรคประชาธิปัตย์ถึงใช้เวลานานในการคัดเลือกนะคะ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมค่ะ เรื่องนี้คุณสาธิตกล่าวว่าเข้าใจ แต่บังเอิญว่าสถานการณ์ในขณะนี้มีการจัดตั้งรัฐบาล รวมไปถึงสถานการณ์ในพื้นที่เองด้วยค่ะ ดังนั้นจึงอาจทำให้มีความล่าช้าบ้าง แต่ยืนยันว่าทัน 19 สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
คุณสาธิตยังกล่าวถึงกระแสความขัดแย้งที่มีอยู่ภายในพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้นะคะว่า ว่าจริงค่ะ มีทุกพรรคนั่นแหละเรื่องนี้เขาก็ขัดแย้งกันอยู่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้อาจจะมีมากหน่อย เพราะมีเรื่องของการตัดสินใจการเข้าร่วมรัฐบาลทำให้เกิด2แนวคิดขึ้นในพรรคค่ะ โดยไม่มีใครผิดใครถูกนะ เพราะว่าแนวคิดแรกเนี่ยเขาก็อยากเข้าร่วมรัฐบาล คนที่เป็นสสก็ต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อสร้างผลงาน กับอีกแนวคิดหนึ่งก็คืออยากไปเป็นฝ่ายค้านค่ะ จะได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจน และก็มีประชาชนหลายกลุ่มด้วย ที่รู้สึกผิดหวังกับการเมืองตอนนี้นะคะ หากมาสร้างพรรคการเมืองที่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจน ก็สามารถเป็นที่พึ่งและก็เป็นที่หวัง เป็นที่เชื่อใจของประชาชนได้ ในอนาคตพรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะกลับมาเป็นพรรคที่ประชาชนเชื่อใจได้อีกครั้งค่ะ
ครับตอนนี้ก็ต้องรอให้ทางประชาธิปัตย์เองเนาะตั้งคณะหัวหน้าผู้บริหารใหม่กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ให้ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ดูแล้วไม่น่าจะง่ายเพราะว่ายังมีปัญหาภายในพรรคอยู่เลยก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายเนาะ
ครับ ครับ
และไหนจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลอีกก็เสียงแตกแหละตอนนี้
ครับ
แต่ดูท่าทีหลายๆคนแล้วก็เป็นฝ่ายค้านก็ได้ไม่ติดค่ะ
ครับไม่ติดฮะ